สวัสดีครับ นี่ ได้มาแล้วของ นี่ครีมพิการนี่นะครับ ส่งมาเขียนที่ด้วยตัวเองเลย <laughs> เขิน โอเค แล้วมาเปิดดูนะเพิ่งได้มาเมื่อกี้เอง นี่ นี่นะครับ ข้างใน เป็นครีมนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวเดี๋ยวดูก่อนซื้อฟิงค์สั่งซื้อสองชุดนะเพราะของเพื่อนอีกหนึ่งชุด นี่ข้างในนะครับ นี่ใส่ไอที่กันอันนี้มาด้วย กันกระแทกนะ ข้างในนะครับ ก็มี อุ้ยใหญ่มาก ดูดิ โคตรใหญ่เลยอะไอเนี่ยไอที่พลาสติกอันนี้มา นี่นะครับ สวยน่ารักดี นี่ สองชุดทีมนะครับ มี1 2 3 4 5ตัวนะ เป็นถุงอย่างนี้ นี่เป็นถุงหิ้วด้วยอ่ะน่ารักดี เขาใช้เองแน่เลยอ่ะ รู้สึกนะ นี่มีสองชุดมีสองชุด มา นี่นะครับ อันนี้ของซื้อสองชุด แล้วก็มีข้างในมี5ตัว ตัวข้างในขอแกะแป๊บนึงดูก่อนนะ <coughs> เทียวมา ข้างในนะครับ นี่ อันนี้เป็นสบู่ เป็นสบู่ของเขา เป็นสบู่อะไรสักอย่าง นี่ดูด้านนี้ดีกว่า นี่นะครับ เป็นสบู่หนึ่งตัว เป็นสบู่สีเขียวๆฟ้าๆนะ ข้างหลังอยู่ว่าฟ้าเป็นสบู่ตัวหนึ่ง เป็นสบู่ตัวหนึ่งแล้วก็ นี่ อันนี้เป็นรู้สึกที่เขาบอกว่าเป็นครีมทำให้หน้าขาวอ่ะ เป็นเซรั่มนะ น่ารักดีขวดดี15 มิลลิกรัมนะ อันนี้นะคะเป็น ครีมคอลลาเจน night cream gel หรือครีมเจล ทากลางคืนแล้วมั้งดูท่าแล้ว ทาทั่วหน้าลำคอก่อนนอน ตัวที่หนึ่งเขาเขียนไว้แล้วว่ามันเป็นเขาเป็นชุด อันนี้ C Whitening C Cream นะครับ C Night Cream น่าจะเป็นวิตามินด้วยละมั้ง ตัวที่สองก็คือใช้ คอลลาเจนนี้ก่อน แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ เดี๋ยวจะเขียนเลขติดไว้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย Anti Comedone Gel นะครับ ทิ้งไว้5 นาทีล้างออก อันนี้ไม่แน่ใจใช้ตอนไหนเดี๋ยว รู้สึกก็ต้องใช้ก่อนแล้วก็ล้างออกแล้วก็ค่อยทาตัวนี้เนาะ อันนี้ใช้ตัวที่เท่าไหร่เนี่ย เจลนี่ใช้ตัวที่เขาไม่บอกด้วยอะ ตัวที่3ละมั้ง เฮ้ยตื่นเต้น น่าจะดีแล้ว โอเค ของนัทธาเดี๋ยวของเพื่อนเดี๋ยวฟิงเอาไปส่งที่บ้านนะ รอพรุ่งนี้ก่อนมั้งรู้สึกจะพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปให้เอาไปให้ วันนี้ไม่มีรถพ่อรถไปใช้แล้วก็แม่ก็ยังไม่กลับบ้านก็เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปให้นะ นี่ชุดนี้นะครับ โอเค ไปละ เดี๋ยว before after นะ เดี๋ยวนี้มีสิวขึ้นเต็มเลยเนี่ยอะไร เดี๋ยวใช้เสร็จแล้วจะอวด อวดอ่ะน่าสนใจดีชอบครีมว่ะ นี่นะ ก็มี3มี5ตัว ตัวที่1นี่เราต้องใช้อันนี้ก่อน อันนี้ใช้อันแรกใช่เปล่า แล้วก็จะเป็น ไอครีมanti comedone ก่อน แล้วก็อันนี้ตัวสุดท้ายเลย นี่จะเป็น ตัวที่2นี่ โอเค แล้ววิธีใช้นะคะ วิธีใช้ที่เขา ลงในเพจแล้วว่าใช้อะไรบ้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็ฟิงก็แคปรูปมาไว้แล้ว ใครอยากได้ครับก็ นะ เอามาได้เลย เดี๋ยว จะส่งให้ ส่วน ล็อตต่อไปนะครับ รู้สึกจะเปิดต้นเมษา ลองดูในเพจนะครับจำไม่ได้ยังไม่ได้ดูเลย ตื่นเต้นกับของที่ได้มาอยู่ โอเค ไปแล้ว บายบาย